สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Line เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นลีกกับใครเดททุกคนเดทขาวคือมาดูกันว่าเราจะ เอาชนะเขาได้หรือไม่นะก็คือบอกเลยว่า ทั้งหมดเนี่ยเราก็ใช้ตัวที่ดีที่สุดที่เราพอจะมีแล้วนะทุกคนหลังจากนั้นคือเราไม่มีตัวที่ดีกว่านี้อีกแล้วนะ เดี๋ยวขอหาอะไรที่มันพอจะมีดีกว่านี้อีกไหมนะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง หมัดนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะ คือเรามีดีแค่เท่านี้ทุกคนมันไม่มีมากกว่านี้แล้วนะ โอเคเราก็ใช้เซตนี้ไปเลยงั้นนะ ก็ ถุงไอหมัดนั้นเป็นหมัดลิงก์ของเนวานานะ มาดูกันเลย แต่แรกเราเจอเอลินนะ เจอเอลินเราต้องเก็บโล่ไว้ก่อน เราอยู่ตรงนี้ มีอะไรบ้าง ออกดี 100% เลยทีนี้ 3แม่นซะด้วยเป็นไงล่ะ ดูว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองแต่ขอดูเขาก่อนนะ ลองดูทุกคนไม่แน่ใจมีกันวิกไหมแต่ก็จะเสี่ยงนะ เอาไม่มีสวยแบบนี้ รอ เขาเรียกว่าอะไรรออันนี้อย่างเดียวเลย รอวิกอย่างเดียวเลย มันดูดเราไม่เข้าหรอก ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน มันถอยออกมาไหม โอ้เสียดายจริงนะทุกคน งั้นเราจะตุยนางไปเลยนะ เนื่องจากนาง ใจร้ายกับเรา ออกมานี้ เบิ้ลสองไป ไม่เบิ้ล แต่ก็โดน เอาตุยเลยตาแรก ตานี้เจอใครไม่เจอเจอหมิงหมิงนะทุกคน โอ้โห ได้เล่นเป็นคนแรกด้วยเป็นไงล่ะ หมิงหมิงคอสซะด้วยนะ เดี๋ยวลองป้นอีกทีนะ ว่ามันจะออกไหมไอ้อะไรนะ ย้ายไปไหนก็ได้นะ เราจะวนกลับไปเอาการ์ด 100% ใช่หรอ ออกไหนลูก โอเค เรามาตรงนี้นะ วนไปเอาการ์ด 100% ทุกคน ออกหรือเปล่านะไม่รู้ โอเค ออกได้อยู่นะ เราก็ อยู่ตรงนี้ก็ได้มา ชัวร์ดีนะ นางมาข้างหลังเราแล้วทุกคน ไปแล้วหนึ่งโลก สองโลก คือข้อเสียของเราอีกอย่างนึงคือเราไม่มีเนรเทศเลยนะ สามโลก จ่ายด้วยเชิญเราด้วยนะ ดูด้วยเอา มันมีอะไรอ่ะ อ๋อ มันไม่เลือกโล่ด้วยนะ มันเลือกโล่หรือเปล่า เอ๊ะ มันเลือกอะไรเมื่อกี้ โอ้โห เผาซักหมดตูดเลย โหหมิงหมิงเอ้ย โอเคทุกคนตาแรกก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้สักแบบ9ตาเรามีโอกาสได้ไหมแต่เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะได้นะ มาตรงนี้ก่อน นางไม่มีกันวิกเหรอ แต่มันก็ ไอ้อะไรนะมันมีผุด ใช่ไหม นางมีผุดไอ้ตัวนี้นี่5หลบไปไกลตีนก่อนนะ หวังลมลงแรง ว่าแปลนยานจะออกนะถ้าไม่ออกเราก็ซวย โอเคยังออกอยู่ทุกคน เรามีโลกขั้นหนึ่งแล้วทีนี้ ลงคุกไหม เกาะโอเคดูดนะ จะไม่กลัวหรอก อยู่ตรงนั้นแหละดี เบิ้ล12ไปลูก โดนขโมยมาเบิ้ล เป็นอย่าง 100% โดนอีกหนึ่งสเต็ป ผมไม่อยากให้มันเตะนะ สาบเป็นไม่ดี อันเชิญมาก็จบแล้ว คอมโบเลยทีนี้ แหมเจอตัวกากนี่ซ่าจริงนะทุกคน โอเคแต่นี้เจอสุดสาครทุกคน โอ้โหเป็นแคลนเก่าของผมด้วยนะ คือผมบอกว่า โอ้เป็นตำนานด้วยทุกคน เป็นแคลนที่ผมเคยอยู่นะแคลนเนี้ย คือผมตอนนั้นผมไม่ได้เข้า ไอ้อะไรอะผมจำได้ผมไม่ได้เข้า ทำลีกแค่วันเดียวอะผมก็โดนเลย โดนเด้งออกนะ จะจำไว้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันทำเราเนี่ยแคลนนี้ เร็วๆจะเลือกอะไรก็เลือกสักอย่าง แต่ถ้าพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบแน่นอนว่าเราเสียเปรียบอยู่แล้วทุกคนด่านนี้นะ เอออยากอยู่ไหนก็อยู่ไป ไปไหนก็ได้หน่อยโอเค เรามาตรงนี้ก่อนนะ เอาไปหนึ่ง กระสวย โดนไหม โดน อีกหนึ่งกระทง นางเงือก เฮ้ยการขโมยมาเบิ้ลมาหายไปไหน มันต้อง 80% เลยไม่ใช่หรือ เออมันต้องออกตรงนี้ เออ ทีนี้ไม่มีแล้วนะ ลงไปเลยทุกคน เราทำอะไรไม่ได้ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เจอสุดสาครอีกแล้วอ่ะทุกคน เจอใครไม่เจอมาเจอสุดสาครนะ เราจะรับมึงได้ยังไงนะ ในประเทศอะไรก็ไม่มีขังคุกอะไรก็ไม่มีนะ หาที่ตายชัดๆเรา อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ โอกาสรอดมันน้อยนิดแต่เราก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เอามันไม่เลือกตกบ้านมันด้วยนะ จะเล่นเราอย่างเดียวไอ้ตัวนี้ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนดีนะที่มันเล่นไม่ค่อยเป็นตัวนี้ แล้วมันไม่ออกด้วยเป็นยังไงล่ะ ถอยหลังต้องออกนะไม่ออกโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงกับมึงละ ไม่ออกอะไรแต่อันนี้ไม่ต้องออกแต่เนี้ย ดูไม่ต้องออกก็ออกออก 100% เลยแบบนี้ เอาแน่จริงก็ลองลงคุกไปสิ ออกแต่นี้ต้องออกสาบ ทีนี้ก็ทนตีนทนมือทนตีนเขาให้ได้เยอะที่สุดนะ มันไม่เบิ้ลสวย ไม่อยากมาเลยทุกคนแมตรงนี้ไว้ก่อนก็แล้วกัน ไม่รอดแต่นี้ เอาไปเสวย เป็นยังไงล่ะ สุดสาคร แต่นี้เจอน้องแบล็คฮอลัสนะ เจอน้องแบล็คเราจะทำยังไงได้ทุกคน เดี๋ยวก่อน โอเค เราอยู่ตรงนี้เลยนะ ทำอะไรไม่ได้เราก็อยู่แต่ตรงนี้แล้วก็เลิกโล่ไป ทำอะไรไม่ได้ทุกคนเราต้องอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะเจอแบล็ค ถ้าจะให้ดีเราควรอยู่ตรงนี้ได้นะ เนี่ยจี้ตอนนี้ที่เราขาดอะเราจะควรจะมีขังคุกนะ แล้วก็เนรเทศ จี้ไหนถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วมีขังคุกกับเนรเทศนะทุกคนทำเลยผมบอกแค่นี้แหละ จี้นั้นมาสำคัญจริงๆนะ จี้ปัจจุบันนี้ที่สำคัญที่สุดจะมีขังคุกเนรเทศแล้วก็โล่ถ้ามีชิ้นแบบนี้ออกมานี่คือบอกเลย แทบไม่ต้องทำอะไรกันทีเดียวคือมีแต่คนอยากหา มันจะดูดเรานะ ขอให้มันไม่ออกเถอะ อย่าตัดนางฟ้าฉันขอร้อง ทำอะไรไม่ได้ทุกคนอ๋อ กู้ทำไม่รู้ทั้งที่ รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว แค่มาใช้การ์ดเราก็จบแล้วนะ เอายังมียกเว้นอยู่เหรอ มันยกเว้นจากอะไรก่อนทุกคน ผมก็งงเหมือนกันนะ มันยกเว้นจากอะไรเหรอเนี่ย ดีนะที่เรากู้อะ เอา เป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้า แต่นี่เจอพระนะ พระใหม่ใช่ไหม โอเค พระใหม่ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันยกเว้นจากอะไรอะ ผมยังงงเลย อ๋อ ตัวนี้นี่เองทุกคน มันออกแบบฟุกมาก 55% เนี่ย ดีนะเนี่ย มีออฟเสริมดีๆนี่เอง นั่น เดาเอาไว้ไม่มีผิด โอ้โหแปลนยานไม่ออกทีนี้ ทนตีนทนมือเขาให้ได้ก็แล้วกันแต่นี้ ไม่ทันอะไรก็เบิ้ลด้วย เบิ้ลซะสวยเลย เบิ้ล10ทีนี้ไม่มีปัญญาจะทำอะไรให้รอดแล้วนะคน เต็มเต็มสิจะเหลืออะไร ขังอีกเป็นยังไงล่ะ มา อีกหนึ่งยังไม่พอใจอีกเหรอ ยกเว้นมันออกเรื่องน่าจะออกไปแล้วนะ จบ แล้วเราก็ได้ถึงตาที่4นะทุกคน ก็อย่างที่บอกอะอีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์นี่ที่เรียกว่า ความสามารถของจี้เรามันยังไม่พอนะ คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าต่อให้มีไอ้อะไรโหดๆมันจะมา support นางได้ไหม ไม่ว่าจะเป็น เนรเทศหรือว่าขังคุกนะ ก็ได้4ตาทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ กำลังปั้น ID นะต้องบอกว่าคนที่กำลังปั้น ID ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ